ถ้าคุณกำลังเทรดกับกองทุน The Fire หรือคิดจะเข้าร่วม ระวังให้ดี แค่พลาดเล็กน้อย อาจทำให้คุณไม่ได้รับเงินกำไรที่ควรเป็นของคุณครับ ผมเคยเจอกับตัวเองมาแล้ว และวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียด เพื่อให้คุณไม่ต้องเจอปัญหาแบบเดียวกับผมครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI Trade Talk ครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากมาแชร์ให้ทุกคนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงของผมเอง เกี่ยวกับข้อควรระวังในการเทรดกับกองทุน The Fire ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมพลาดไป และเกือบทำให้ไม่ได้รับเงินส่วนแบ่งกำไรจากการเทรดครับ เรื่องนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับใครที่กำลังเทรดกับกองทุน The Fire หรือกำลังสนใจเข้าร่วม เพราะกฎของกองทุนนี้มีรายละเอียดเยอะมาก และหากเราไม่ศึกษาให้ดี อาจเผลอทำผิดกฎโดยไม่รู้ตัว เหมือนที่ผมเจอครับ The Fire มีกรรมการที่เคร่งครัดมาก โดยเฉพาะเรื่อง ห้ามการประสานงานการเทรดระหว่างบัญชี ซึ่งหมายความว่า ห้ามใช้หลายบัญชีที่มีพฤติกรรมการเทรดคล้ายกัน ห้ามคัดลอกคำสั่งซื้อขายจากบัญชีหนึ่งไปยังอีกบัญชีหนึ่ง ห้ามเปิดคำสั่งซ้ำกัน หรือทำ hedging ระหว่างสองบัญชี ถ้าพวกเขาตรวจพบการกระทำแบบนี้ บัญชีจะถูกระงับและยุติทันทีครับ ทีนี้ ปัญหาของผมคือ ผมไม่ได้ตั้งใจโกง หรือหาทางใช้ช่องโหว่อะไรเลย แต่ด้วยความไม่รู้ ผมเปิดบัญชีเพิ่มเพื่อใช้โปรโมชั่น Bootcamp 1 ดอลลาร์ แล้วเทรดด้วยแนวทางเดิมที่ผมใช้ปกติ โดยไม่ได้อ่านกฎให้ละเอียด ซึ่งปรากฏว่า รูปแบบการเทรดของสองบัญชีมันคล้ายกันมาก จน The Fire มองว่าเป็นการประสานงานกันระหว่างบัญชีครับ ผลที่ตามมาก็คือ บัญชีของผมถูกระงับการถอนเงินทันทีครับ ผมได้รับแจ้งว่ามีการละเมิดกฎ ซึ่งตอนแรกผมก็งงมากว่า ผมทำอะไรผิด สุดท้ายต้องใช้เวลาและกระบวนการเจรจากับทีมงาน กว่าจะได้รับเงินคืนครับ นี่เป็นบทเรียนราคาแพงที่ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ครับ อย่ามองข้ามรายละเอียดของกฎ เพราะบางครั้งความผิดพลาดอาจไม่ได้มาจากความตั้งใจ แต่เกิดจากการที่เราไม่ศึกษาเงื่อนไขให้ดีพอครับ หลังจากผมขอถอนเงิน 161 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 ผมก็ได้รับอีเมลจากทีมความเสี่ยงของ The Fire ซึ่งข้อความในเมลทำให้ผมตกใจมาก เพราะพวกเขาแจ้งว่า หลังจากตรวจสอบบัญชีของคุณ เราพบว่ามีความเชื่อมโยงกับบัญชีอื่น โดยบัญชีเหล่านี้อาจใช้เครื่องมือเดียวกัน มีรูปแบบการเทรดที่คล้ายกัน และใช้ที่อยู่อีเมลต่างกัน เพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างโปร่งใส โปรดชี้แจงข้อมูล และอธิบายกลยุทธ์การเทรดของคุณ เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม พออ่านจบ ผมรู้ทันทีว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ ผมรีบตอบกลับอีเมลทันทีในวันรุ่งขึ้น โดยอธิบายไปว่า ผมมี2บัญชี ใช้ชื่ออีเมล A และอีเมล B นามสมมติ เพราะต้องการใช้โปรโมชั่น Bootcamp ราคา 1 ดอลลาร์ ผมเทรดด้วยคำสั่งที่คล้ายกัน แต่ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นการประสานงาน ผมเข้าใจผิด คิดว่ากฎนี้ห้ามเฉพาะการร่วมมือกับเทรดเดอร์คนอื่น ผมไม่รู้ว่าห้ามแม้แต่กับบัญชีเทรดของตัวเอง ผมต้องการแสดงความจริงใจ โดยเสนอให้ปิดบัญชีที่2และขอให้บัญชีหลักของผม ยังใช้งานต่อไปได้ ทีมงานความเสี่ยงของ The5ers ตอบกลับมาในวันเดียวกัน โดยแจ้งว่า การใช้หลายบัญชีถือเป็นการละเมิดกฎของเรา โปรดยืนยันที่อยู่อีเมลทั้งหมดที่คุณใช้ลงทะเบียน ผมจึงรีบตอบกลับไปพร้อมยืนยันอีเมลทั้งหมด และขอโอกาสให้ผมได้เทรดต่อในบัญชีหลักต่อไปครับ วันที่ 22 มกราคม 2568 ทีมงานส่งอีเมลกลับมาอีกครั้ง บอกว่า โปรดยืนยันว่าคุณได้อ่านและเข้าใจข้อกำหนดการเทรดที่ถูกห้าม ผมตอบกลับทันทีว่า ได้อ่านและเข้าใจแล้ว และถามย้ำกลับไปว่า บัญชีหลักของผมยังใช้งานได้อยู่หรือไม่ จนกระทั่งวันที่ 23 มกราคม 2568 ทีมงานตอบกลับว่า คุณสามารถเทรดในบัญชีนี้ต่อไปได้ แต่พวกเขายังไม่ได้บอกชัดเจนว่า ผมจะสามารถถอนเงินได้หรือไม่ และในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ผมส่งอีเมลกลับไปถามอีกครั้งว่า ผมสามารถเทรดในบัญชีหลักนี้ต่อ และสามารถถอนกำไรที่ค้างอยู่ได้หรือไม่ สุดท้าย ในวันที่ 28 มกราคม 2568 ทีมงานตอบกลับมาเป็นข้อความที่ทำให้ผมโล่งใจที่สุดคือ คุณสามารถเทรดและทำกำไรได้ การถอนเงินของคุณได้รับการดำเนินการแล้ว ซึ่งหมายความว่า ผมสามารถถอนเงินที่ถูกระงับไว้ได้สำเร็จ แต่บัญชีอื่นๆที่ผมเปิดเพิ่มไว้นั้น ถูกปิดกั้นไม่ให้เข้าเทรดต่อ และนี่คือบทเรียนราคาแพง ที่ผมอยากแชร์ให้ทุกคน ระวังไว้ครับ จากประสบการณ์ตรงนี้ ผมได้เรียนรู้หลายอย่างที่สำคัญ เริ่มต้นจากการต้องอ่านกฎของกองทุนให้ละเอียดก่อนการเทรด เพราะกฎบางข้ออาจตีความได้หลายแบบ ถ้าหากไม่แน่ใจ ควรสอบถามก่อน เพื่อความชัดเจนครับ นอกจากนี้ อย่าสมัครหลายบัญชี โดยที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ถึงแม้จะเป็นบัญชีของตัวเองก็ตาม ซึ่งถ้าลักษณะการเทรดเหมือนกัน อาจถูกมองว่าเป็นการประสานงานกัน โดยไม่ตั้งใจได้ครับ และสุดท้าย ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ถูกระงับบัญชีจำเป็นต้องรีบชี้แจง และสื่อสารอย่างมืออาชีพครับ อย่าใช้อารมณ์ และควรยอมรับข้อผิดพลาด พร้อมขอโอกาสในการแก้ไขให้เร็วที่สุดครับ The5ers เป็นกองทุนที่เหมาะสำหรับคนที่มีวินัย และเข้าใจกฎอย่างละเอียดครับ เพราะหากเทรดโดยไม่ได้ศึกษากฎและเงื่อนไขให้ดี ก็อาจทำให้พลาดโอกาสสำคัญไปโดยไม่รู้ตัว สำหรับผม แม้ว่าสุดท้ายจะสามารถถอนเงินก้อนแรกออกมาได้สำเร็จ แต่นี่ก็ถือเป็นบทเรียนสำคัญ ที่อยากมาแบ่งปันเพื่อนๆเทรดเดอร์ ได้นำไปปรับใช้กันครับ นอกจากนี้ ยังมีกฎและเงื่อนไข ในการเป็นเทรดเดอร์ของกองทุน The5ers อีกมากมาย ซึ่งสิ่งที่พูดถึงในวันนี้ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของกฎระเบียบ ที่นอกเหนือจากกฎการเทรดทั่วไปเท่านั้นครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆ กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ